สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าอีกหนึ่งวันนะครับผม มาตัดอ้อยนะครับ อ้อยตรงนี้จะเป็นอ้อยที่เขาตัดแล้วนะครับ เขาเหลือ เขาไม่เอานะครับผม เราก็เลยได้มาเอานะครับ วันนี้มากับทีมงานภูผาครับ คุณอ้วนนะครับผม คุณอ้วนแล้วก็ควาญสมหวังนะครับ พังชีนวล แล้วควาญตาลนะครับ หลังนี้เรามาตั้งแต่ตี 4 นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม อ้อยนี่จะเป็นอ้อย อ้อยก็ไม่สวยนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับผม อันไหนที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย เราจะรีบมาเอาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อ้อยหรือว่าหญ้าอาหารของเราขาดแคลนนะครับ คะแนนทุนซื้อก็ไม่มีแล้วตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้ด้วย เพราะว่าไลฟ์ผลไม้สร้างบ้านให้กับพังชีนวลนะครับผม ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ผลไม้เพื่อจะสมทบทุนเป็นค่าอาหารนะครับ ก็เลยนะครับผม ได้อ้อยนะครับผม ได้อ้อยตรงนี้ก็รีบมาเลยนะครับ รีบมาเพื่อจะได้ไปให้ช้างเราได้กินนะครับ วันนี้มาสี่คนนะครับ มาสี่คน เพื่อนๆ โทรหาก็ไม่ติด ไม่รับสายสักคนเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ายังไงนะครับผม เราก็มาตั้งแต่ตี 4 ครับ ด้านหลังนี่เป็นควาญตาลนะครับ ควาญตาลนี่มืออาชีพเรื่องตัดอ้อยเลยนะครับ นี่เป็นแปลงอ้อยที่เขาเหลือนะครับ เขาตัดไปแล้ว แต่ว่าเหลือเฉพาะด้านข้างนะครับผม เหลือเฉพาะด้านข้างนะครับ พอดีของเรา ทีมงานเราหรือว่า ช่วงนี้ไม่มีคะแนนซื้อหญ้าซื้ออาหารนะครับผม ก็หาของฟรีๆ ครับผม หาของฟรีๆ เพื่อจะให้ช้างของเราได้กินนะครับผม ก็ให้เยอะก็ไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าเป็นอ้อยที่เหลือนะครับ นี่มารถกระบะของคนอ้วนนะครับ ช่วงนี้ก็ตามที่เห็นนะครับผม เราก็ช่องพังคำหมื่นก็ไลฟ์สร้างบ้านช่วยพังแม่ศรีนวลนะครับผม ก็ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้หรือว่าไม่ได้มีรายได้นะครับ ช้างก็ต้องกิน ช้างก็ต้องกินตลอดนะครับผม เราก็ต้องซื้ออาหารตลอดนะครับและช่วงนี้เราก็ไม่มี รายได้เข้ามานะครับผมในเรื่อง อาหารนะครับ ผมก็ วางโครงการไว้นะครับผมถ้าไลฟ์ช่วยได้สักครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะ พักเบรกนะครับพักเบรก ก็คือผมจะมาไลฟ์ ผลไม้นะครับ เพื่อจะได้มีคะแนนซื้อหญ้าซื้ออาหารนะครับ ในช่องพังคำหมื่นของเรานะครับ เพราะว่า เราไม่มีคะแนนนะครับในช่วงนี้นะครับ เราไม่มีคะแนนซื้ออ้อยซื้อหญ้านะครับ ก็จะช่วยไปสักพักหนึ่งนะครับผมได้สักครึ่งหนึ่งครึ่งกลาง ก็อาจจะเบรกพักสักวันสองวันนะครับ ไหลผลไม้ พอได้มีทุนซื้อต้นสับปะรดนะครับ พอได้มีทุนซื้อต้นสับปะรดให้ช้างได้กินนะครับ ล้วนเคลียร์ทางนะครับผมพอดีไม่ได้เอาจอบมานะครับ มีแต่มีดนะครับ เอา มีดฟันดินนะครับสวัสดีครับ เป็นไงคุณด้วนเหนื่อยไหม
ก็สู้ครับผมเหนื่อยก็สู้
เหนื่อยก็สู้นะครับนิดหน่อยเนาะ นี่มาแต่เช้าเลยนะครับอ้อยเรามาเยอะด้วยนะครับผมกลัวขึ้นไม่ได้นะครับ โอ้นั่งอย่างสวยงามเลยนะครับผม ตัดอ้อยไม่พอครับ ตัดดินอีก ตัดดินตัดหญ้าอีกนะครับ อันนี้ก็คือใช้มีดผิดประเภท คือเรากลัว รถ ติดช่วงล่างนะครับผมกลัวช่วงล่างติด ครับกลัวช่วงล่างติดคันเทนานะครับ ก็เลยต้องเอามีด ฟันออกครับไม่มีจอบนะครับ นั้นคนตาลก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้อยก็ได้หนึ่งคันรถนะครับ อ้อยฟรีครับอ้อยฟรีอ้อยไม่ได้เสียคะแนน ตอนนี้ก็ได้อ้อยเต็มคันรถแล้วนะครับ พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะครับผม อ้อยเขาตัดเหลือนะครับ เราให้มาเอาฟรีๆครับเขาจะไถทิ้งนะครับ นำทีมโดยคนอ้วนนะครับผมมันรถคนอ้วนมาเองเลย ถึงตันไหมคนอ้วน ถึงตันไหมครับ ไม่ถึงตันแต่ว่าเราตัดไม่ได้สางใบนะครับ ก็เลยดูจะเยอะหน่อยนะครับ ดูรกลุงลังนะครับ คือเราเอาความรวดเร็วนะครับ เอาความรวดเร็ว
ว่าเราต้องมีธุระ
มีธุระต่อต้องไปถึงต้องเก็บขยะหลักช้างพาช้างเข้าร่มอาบน้ำดื่มน้ำนะครับหลายอย่างก็ต้องทำเวลาให้ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ ทีมงานนอนน้อยนะครับผมทีมงานนี้นะครับ วันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลย ถึงอยู่ ตี 2นี่คนอ้วนตื่นแล้วนะครับไม่รู้ว่านอนตอนไหนนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ ก็พอได้กินครับผมแล้วแต่ พอครับแบ่งกินได้กินไปเรื่อยๆนะครับผสมกันเล็กๆน้อยๆไปนะครับ สวัสดีค่ะก่อนเร็วเสียงก่อน จ้าก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่สวยๆก่อนจ้าก่อน ดังๆอีกครั้งหนึ่งเร็ว จ้า ก็ได้กินอ้อยนะครับผมหลังจากที่ กลับมานะครับตัดมาแบ่งกันเรียบร้อยนะครับผม ก็แบ่งให้คำหมื่นบัวตองนะครับสีนวลภูผานะครับ แม็กกี้โบบี้นะครับก็ได้กินคนละเล็กละน้อยก็ยังดีครับเพราะว่าช่วงนี้ อาหารขาดแคลนนะครับ สับปะรดก็เหลือแค่นั้นนะครับผม นะครับสับปะรดเหลือแค่นั้นเอง จะหมดแล้วนะครับ พอดีเราต้อง เอาหญ้าไปบำรุงช้างเพศผู้ด้วยนะครับก็เลยต้อง เพิ่มช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับคือต้องดูแลเป็น3เชือกเลยนะครับ ต้องบำรุงช้างเพศผู้ด้วยนะครับ แล้วอาหารหญ้าอาหารก็ไม่เพียงพอ เรามีอะไรเราก็ต้องไปหา ไม่มีอะไรก็ต้องไปหานะครับผมมีอะไรที่ ไม่ได้ใช้จ่ายก็จะรีบไปเอานะครับผมเพราะว่า ให้ซื้ออย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมก็ไม่มีรายได้แล้วก็ไม่มีคะแนนด้วยนะครับ ปกตินะครับผมถ้าสับปะรดหมดผมก็จะไลฟ์นะครับผมจะไลฟ์ขายผลไม้เพื่อจะได้ ค่าสับปะรดนะครับ ผมจะไลฟ์เพื่อจะได้ค่าสับปะรดแต่ ตอนนี้ผมก็กำลังช่วยสีนวลอยู่นะครับผมก็ ไม่อยากวางมือนะครับผม คืออยากจะช่วยให้เสร็จแต่ก็ ยังไงได้นะครับผมถ้าเรา สู้ไปแล้ว ช้างเรายังไม่มีหญ้าผมก็ต้องบางวันผมต้องอาจจะหยุดไหลทางเข้าโครงการพังสีนวลก่อนนะครับก็จะมาไลฟ์ ขายผลไม้เพื่อจะได้มีค่าสับปะรด ให้กับช้างตัวเองนะครับให้คำหมื่นบัวตองได้กินนะครับเพราะว่า ผมเองก็ ช้างเราเองก็ต้องกิน ตลอดนะครับต้องกินตลอด แล้วเราก็ไม่มีรายได้ด้วยนะครับ แม่ๆทุกท่านทุกคนอาจจะคิดว่า เรานะครับผมพอมีอะไรให้ช้างกินนะครับไม่เลยนะครับหญ้าอาหารนี่ผมก็ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม ถ้าหมดผมก็ไล่ผลไม้นะครับพอได้ค่าอาหารค่าสับปะรดผมจะไล่ค่าสับปะรดแค่ ครึ่งคันรถนะครับผมสับปะรดคันหนึ่งจะเป็นราคา 8,000 นะครับผมก็จะไล่แค่ 4,000 เพื่อจะแบ่งกับเพื่อจะหารกันกับอีก เพื่อนๆอีกนะครับผม เอาคนละครึ่งรถนะครับเพราะว่าผม ไม่มีคะแนนเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะพยายาม ไหลหรือว่าจะพอได้เป็นค่าสับปะรดในราคาครึ่งรถ 4,000 นะครับผม แต่ก็ยังไม่รู้ก็คือตอนนี้ผมอยากจะ ช่วยให้ได้คะแนนได้อีกสักนิดนึงนะครับ ผมถึงจะได้มา ไหลหาค่าสับปะรดนะครับ ตอนนี้หญ้าอาหารไม่เพียงพอนะครับ ผมก็ต้องประคับประคองไปก่อนนะครับ พูดง่ายๆคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ ผมถ้าเราไม่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมของเราก็ต้องกินต้อง บำรุงทุกวันนะครับ ผมถ้าไม่ ดูแลตัวเอง ไม่ดูแลช้างตัวเองก็ไปไม่รอดนะครับ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งนะครับ ตอนนี้ก็จะช่วยไปเรื่อยๆนะครับ แต่บางวันอาจจะไม่ได้ไหลเข้าโครงการนะครับ ผมจะแจ้งแบบนี้นะครับ บางวันอาจจะไม่ได้ไหลเข้าโครงการ จะไหลเข้า อาหารนะครับ จะไหลเพื่อเป็นค่าอาหารสับปะรดของคำหมื่นบัวตองนะครับ ผม ก็มา บอกแม่ FC นะครับผมให้รับทราบไว้นะครับ ผม ตอนนี้ก็ได้ตัดอ้อยหรือว่าเอาอ้อยมาจาก ที่ได้มาจากฟรีๆนะครับผมเขาให้ไปตัดเอาเองนะครับ ก็ได้มาให้คำหมื่นได้ชิมดูก่อนนะครับ อ้อยกรอบๆหวานๆนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาเมตตาร่วมสมทบทุนสร้างบ้านพังศรีนวลนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากนะครับ ช่องพังคำหมื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ